สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะ ลุงเก็บของแล้วเดี๋ยวลุงก็จะไปทำงานเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปอยู่ก็จะ เอาชุดไปเปลี่ยนค่ะซื้อไอ้ซื้อชุดมาที่นี่ ใหญ่เกิน <laughs> ก็เลยจะต้องไปเปลี่ยนกับบ่รู้ว่า จะเหลือบ่เนาะค่ะเนาะรู้ชุดที่ใส่ของปายุนะปายุซื้อมาแล้วที่นี่มาลองดูเลยโอ้ เขาใหญ่โพดก็เลยต้องไปเปลี่ยนนะลุงจอดลุงจอดเซ็ตแล้วปะ
Ja, jetzt freust du dich, ist zu groß, hä?
<laughs>
Das ist zu groß. สวัสดีครับ
นึกว่ามันจะพอดีค่ะเพราะเพราะว่าป้ายุซื้อมานั่นก็บ่ได้ลองเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันบ่มีที่ลองอะนะลองชุดเนาะค่ะ ก็เลย มาลองอยู่บ้านลองอยู่บ้านนี่นี่ <laughs> สุดใหญ่โพดค่ะนึกว่าจะแม่นนึกว่าจะใส่ได้เนาะค่ะเนาะต้องเอาใส่เล็กกว่านี้นะนะค่ะ ใส่ เพราะว่าใส่ M ของฝรั่งนี่ ก็คือมันจะใส่ใหญ่เนาะค่ะนะถ้าแม่น M บ้านเฮานี่มันจะพอดีเนาะค่ะเนาะ ต้องเอาใส่ S นะคะ เออดูดูพี่น้องจ๋าฝรั่งก่อนจะไปทำงานค่ะ เหตุนั้นเหตุนี้อยู่เฮือนก่อนนี่ค่ะ ฝรั่งบ้านนี้ขยันค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีฝรั่ง ฝรั่งบ้านนี้
สวัสดีครับ
ขยัน
Kommst du gleich, ja? Ja, ja, ja. Das muss ich streichen, da oben ist alles scheiße.
จ้ะ Fleißig
Oh, oh, fleißig. Fleißig beim Schlafen.
ไปอยู่ว่าฝรั่งขยันบ้านนี้ขยันว่าขยันอยู่ไสว่าซั่นว่าเอาขยันตัวพุ่นใส่
Fleißig beim Schlafen ist er.
เออ
Ja?
ใส่เสื้อขาดอีกต่างหากฝรั่งฝรั่ง เสื้อทำงานเนาะค่ะเวลาเพิ่นทำงานเพิ่นจะใส่จังซี่แหละค่ะอันใดก็หยิบมาใส่นะคะเวลาทำงานนะเว้ย โอ้ฝรั่งฝรั่งบ้านนี้ขยันอาทิตย์หน้าเพื่อนร่วมงานมาจาก holiday เพิ่นก็จะได้เอ่อทำงานตามปกติเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดโอนะ จะยาล้างน้ำค่ะเพราะว่าน้ำเอ่อ รั่วลงข้างล่างเนาะค่ะล้างน้ำ
Vielleicht noch ein kleines Bündel.
<laughs> ค่ะ Besser besser Handschuhe oder wie wie gestern.
Warm wieder. Ja, kann ich das wissen? Ich habe ein bisschen geschmiert, gedrückt und jetzt
Mm, ja, heute wieder warm.
ich habe das nicht.
Schön Wetter. Mm.
Ja.
ดูมะละกอป่าอยู่ค่ะ ดกเต็มต้นอยู่ค่ะลูกใหญ่ๆอย่างนี้ก็ เอามาเด็ดมาตำสู้ลุงจอดกินอยู่ค่ะนะ ต้นลิ้นมังกรป่าอยู่งามงามค่ะป่าอยู่เอา เอานอเขาเล็กๆมาสิมาปลูกเนาะค่ะเห็นไหมคะ แตกออกเยอะเลยค่ะ แตกออกกอใหญ่เลยค่ะ ข้างๆกันก็จะเป็นต้นบานซี่ทิศค่ะนะ มาปลูกแซมแซมกันเนาะค่ะ ปลูกง่ายค่ะต้นลิ้นมังกรนี่ค่ะเฮาเขาแตกหน่อออกมาเฮาเอาหน่อเล็กๆไปฝังหม้องใดก็ติดค่ะปายุอยากขยายออกสองสามต้นติดหมดค่ะติดหมดเลย ค่ะในต้นบอนไซปายุก็ใหญ่แล้วนี่ค่ะ ต้นบอนไซนะคะนี่ ใหญ่แล้วต้นนี้ ค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งมะละกอไกลๆค่ะเป็นบอนไซอีกต้นนะคะนี่ ต้นนี้ป้ายุเอามาปลูกต้นเล็กๆอยู่ด้วยค่ะนี่ต้นน้อยๆหนึ่งอะนะ ซื้อมาปลูก ค่ะ ข้างในนี่ใหญ่เร็วต้นไม้โตเร็วค่ะข้างในบ้านนี่ อ่าเห็นไหมคะมะละกอป้ายุ โอ้โหเนี่ย นี่ลูกใหญ่ๆนี่จะเอาไปตำสู่ลุงจอดกินอยู่นะ <laughs> เพิ่นว่าสิตำมื้อใดว่าซั่นว่าป้ายุว่าเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อนี้ลุงจะไปทำงานเนาะค่ะเพราะว่าบ่มีเวลาแล้วนะ เพิ่นเฮ็ดยาล้างเอ่อน้ำแล้วเพิ่นก็จะไปทำงานค่ะ นะคะเนี่ยโอ้ดกมากๆเลยค่ะ แต่ลูกสวยๆค่ะลูกเล็กๆออกมาก็เยอะค่ะ เขาออกดอกมาเขาจะ มีลูกมาพร้อมเลยค่ะ ป้ายุอยากเอามะละกอพันธุ์ของบ้านเฮามาปลูกอยู่ค่ะเนาะแต่ยามใดพุ่นแหละได้กลับบ้านยังสิได้เมล็ดมาปลูกค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ปลูกมะละกอเมืองนอกได้กินอีหลีเนาะค่ะเนาะนึกว่ามันจะบ่ได้กินนะป้ายุก็บ่มาอยู่เป็นยี่สิบกว่าปีเพิ่งมาปลูกได้สามปีที่แล้วเนาะค่ะเนี่ยปลูกมะละกอเนี่ย ตะกี้ก็ อยู่ซื่อๆบ่บ่รู้จักปลูกเนาะค่ะเพราะว่า บ่รู้ว่าอยู่เมืองนอกนั้นปลูกได้เนาะค่ะตอนนี้กำลัง ปลูกเอ่อมะม่วงแล้วก็ทุเรียนค่ะ ทดลองค่ะ ค่ะ มะม่วงโตแล้วค่ะนี่ ค่ะเดี๋ยวอีกกลางประมาณกลางเดือนป้ายุก็จะได้ยกเข้าในบ้านแล้วค่ะนี่เพราะว่าเขาจะเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะค่ะ ฤดูใบไม้ผลิเนาะค่ะแล้ว อุณหภูมิมันจะสิบกว่าองศาเนาะค่ะ เดี๋ยวจะได้เอาเข้าในบ้านค่ะ ยกย้ายเข้าในบ้าน ค่ะ ดูผักแพรวป้ายุ งามงามดู มาปลูกใส่ในกระถางงามมากๆเลยค่ะนี่ แย่ จะได้เฮ็ดลาบกินอยู่นี่ เฮ็ดลาบเฮ็ดน้ำตกกินเนาะค่ะ อืมเว้ามาน้ำลายแตกแล้ว <laughs> หิวข้าวแล้วค่ะ ลูกฟักทองป้ายุค่ะฟักทองฝรั่งค่ะเนี่ยสีสวยสวยสีส้ม สวย เดี๋ยวอีกประมาณกลางเดือนเดี๋ยวป้ายุจะลองเอามา บวชลองดูค่ะ จะอร่อยค่ะ อ่าฟักทองพันธุ์นี้เนาะค่ะนี่ จะมันอร่อยเนื้อเขาเหลืองสมสวยสวยเนื้อเขาค่ะนะ นี่ลูกนี่ยังอ่อนอยู่นี่ค่ะนี่ จะเข้าหนาวแล้วนี่เฮ็ดจั่งใดเนาะนี่เนาะ บ่รู้ว่าเขาจะมันบ่เนาะค่ะเพราะว่า อากาศเริ่มสิ เย็นแล้วเนาะค่ะกลางคืนน่ะนะคะกลางคืนอุณหภูมิจะเย็นแต่กลางเว็นนี่ก็จะแดดเนาะค่ะ นะคะ เสียดายค่ะเสียดายเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะปลูกพืชผักเมืองนอกนี่ต้องเฝ้าปลูกเฝ้านั่นนี่ค่ะเพราะว่ามันฤดูร้อนมันสั่นค่ะ นี่ทุเรียนกำลังแตก ยอดอีกแล้วค่ะเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะได้ยกเข้าในบ้านแล้วค่ะ ดูโคราบีต้นนี้ค่ะพี่น้องจ๋า เขาบนลงหัวแต่เขาออกใบแตกใบดูดูค่ะ หัวเล็กๆนะแต่ใบเบิ่งดู ใบงามงามเดี๋ยวไปอยู่จะจะมาเอ่อเอายอดเขาไปผัดเส้นอยู่ค่ะเนี่ย จะคล้ายๆตะเอ่อคะน้าค่ะ คือมันจะเป็นตระกูลเดียวกันกับคะน้าเนาะค่ะนี่ นี่เห็นไหมคะใบเขาจะเหมือนใบคะน้าเลยม่วงค่ะนี่ หัวเล็กๆพอกินแล้วเด้อค่ะนี่เพราะว่าเขาบ่โตอีกแล้วเนาะค่ะ แต่ป้ายุก็จะค่อยๆตัดไปกินแล้วค่ะนี่ ค่ะตำแท่นมะละกอก็แซ่บค่ะกรอบ นี่อีกหัวนะคะ นี่ โตค่ะ โตได้แค่นี้ค่ะนี่ป้ายุปลูกนานแล้วดิค่ะปกติเขาจะโตกว่านี้เด้ค่ะดูดูพี่น้องจ้ามะเขืองามงามมังเนี่ยกำลังออกลูกค่ะ กำลังออกดอกออกลูก แล้ว หนาวก็จะเข้ามาแล้วค่ะป้ายุก็ต้องประมาณกลางเดือนก็ยกจะยกเขาในบ้านหมดเลยค่ะนี่ ต้น ผักต้นเอ่อมะเขือต้นมะพริกที่ปลูกในกระถางเนาะค่ะ ยกเขาในเรือนกระจกหมดเลย นี่ก็จะเป็นใบ ต้นผักอีเลิศแล้วก็ต้นพริกค่ะนี่ ต้นพริกนี่ หลงมาจังไดบุค่ะนี่เมล็ดเขาร่วงลงนี่เขาเลย ขึ้น <laughs> มาป่าอยู่กับบ่รู้คือกันว่าหลงมาแบบใดเนาะค่ะนี่ต้นผักอีเลิศนี่ ใบเขียวงามค่ะ เขาเป็นเพียป้ายุก็เลยตัด ตัดให้เหลือแต่ตอเลยค่ะนี่เขาแตกยอดออกมาใหม่เนาะค่ะนี่ก็จะเป็นตะไคร่นะเห็นไหมคะตะไคร่งามงามมึงเริ่มแตกแล้วค่ะ ตะไคร่ป้ายุ โอ้ลำใหญ่ใหญ่ค่ะดูดู เห็นไหมคะฝรั่งขยันค่ะก่อนสิไปทำงาน ค่ะ ยาล้างน้ำแล้วก็มาตัดหญ้าค่ะพี่น้องจ๋าป้ายุว่าจะตัดตอนบ่ายบ่เอา ตัดเอง หน้าที่ของเพิ่นเนาะค่ะนี่ หน้าที่ลุงเนาะค่ะตัดหญ้านะเพิ่นจะบ่ให้ป้ายุตัด เบิ่งติล่ะป้ายุว่าป้ายุจะตัดจะตัด ค่ะ อาทิตย์ที่แล้วบ่ได้ตัดค่ะเพราะว่าฝนตกทั้งอาทิตย์ค่ะ มื้ออื่นก็มีเวลาอยู่แต่ว่าบ่เฮ็ดค่ะเฮ็ดมื้อนี้สงสัยมื้ออื่นจะพาป้ายุไปเก็บเห็ดซะได้บ่ <laughs> เพิ่นก็เลยตัดมื้อนี้นะ พาป้ายุเข้าป่าแต่เช้าซะได้บ่ลุงจอดนี่คนขยันนะ อ่า ลุงจอดนี่คือวัยรุ่นเนาะคล่องแคล่วค่ะเพิ่นเป็นคนคล่องแคล่วว่องไว อืม ตื่นเช้ามานี่ได้เวียกหลายอย่างแล้วค่ะ เออเทิงยาล้างน้ำเทิงเอารถมาทำความสะอาดลุงจอดก็สิกินข้าวแล้วก็จะไปทำงานเนาะค่ะนะลุงจอด
Ginkgo, oh, für die Arbeit.
เออกิน
Hier, hier, Ginkgo, wird immer mehr. Oh, jetzt nicht mehr rauche, jetzt wird immer dicker.
อื ลุงจอดเพิ่นก็สิกินข้าวแล้วเพิ่นก็จะไปทำงานค่ะ ไปทำงานต่อเหมือนแรงค่ำๆบ่ละจังสิกลับบ้านนะลุงจอดนะป้ายุก็จิไปเอาชุดไปเปลี่ยนนะคะ
กินเขาอืม
ค่ะ มาทักทาย เอฟ ซี พี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ นะ
Kakao, ich kann nicht babbeln, tut mir leid, ich verstehe nichts.
เจอกันคลิปหน้า
Kipp na.
เจอกัน
Dögang.
คลิป
Nee? Dögang. Grip. Grip, grip.
เจอกัน
Dögang.
คลิปหน้า
Grip na.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Bye.